โอเค อาณาจักรโปรติสหรือ Kingdom Protista นั่นเอง เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส มีเยื่อหุ้มก็ต้องเป็นยูคาริโอตอยู่แล้วถูกไหม มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสหรือ nuclear membrane ก็จะเป็น แต่มันไม่ใช่พืชนะ ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์แล้วก็ไม่ใช่เห็ดราด้วย มีทั้งเซลล์เดียว แล้วก็อยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโคโลนีนั่นเอง ที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะ มีอยู่3กลุ่มคือโปรโตซัวคล้ายกับสัตว์ สาหร่าย คล้ายกับพืช ราเมือกคล้ายกับเห็ดรานั่นเองมันแค่คล้ายๆแต่มันก็ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่แต่มันคล้ายๆโอเค ต่อมา แล้วก็โปรโตซัวนะเป็นยูคาริโอตที่คล้ายสัตว์นั่นเอง ต่อมา ก็แบ่งได้หลายกลุ่มมากเลยนะอันเนี้ยแบ่งได้แล้วแต่คนแบ่งพี่ว่าการแบ่งกลุ่มมันอยู่ที่ว่าแล้วแต่คนแบ่งมากกว่าว่าอย่างเช่นสัตว์ชั้นสูงสัตว์ชั้นต่ำใช้เกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ใช้กระดูกสันหลังบางคนก็ใช้วิวัฒนาการแล้วแต่ว่าเกณฑ์ที่ใช้อ่ะมันคืออะไรมากกว่าโอเค แบ่งได้หลายกลุ่มมากแล้วก็มี2เกณฑ์ที่ใช้ก็คือแบบเก่ากับแบบใหม่ แบ่งได้ตามเกณฑ์ใหม่เนี่ยจะแบ่งใน5กลุ่มนะเด็กๆมาดู แบบที่1คือ Diplomonadida นั่นเองก็คือไม่มีออร์แกเนลอะไรเลยไม่มีเลย ยกเว้นมีนิวเคลียส2อันขนาดเท่ากันแล้วก็มีแฟลเจลลัมหลายเส้นแค่นั้นเอง ดูคล้ายนกฮูกอ่ะเหมือนนกฮูกเลย นั่นแหละก็คือมันมีนิวเคลียส2อันกลมๆแล้วมันก็มีแฟลเจลลัมหลายๆเส้นอ่ะมันก็เหมือนนกฮูกนั่นแหละนั่นแหละ โอเค ต่อมา อยู่ในสภาวะที่ไม่มีออกซิเจนนะ anaerobic นะเป็น anaerobic environment ไม่มีออกซิเจน ตัวอย่างเช่นเนี่ย Giardia intestinalis ก็คือเป็นปรสิตในลำไส้ของคนทำให้ปวดท้องท้องเสีย เป็นบิดอะไรพวกนี้ ต่อมา พาราบาซาร่านะก็คืออันนี้ก็ไม่มีออร์แกเนลเหมือนกันมีแฟลเจลลัมแค่2เส้นเมื่อกี้มีแฟลเจลลัมหลายเส้นใช่ไหมแต่มีนิวเคลียส2อันแต่มาอันนี้จะเป็นมีแฟลเจลลัม2เส้นลักษณะพิเศษก็คือมีเยื่อหุ้มเซลล์เป็นลอนๆเป็นลอนๆเลย นะโอเค หรืออะไร undulating membrane นั่นเอง ตัวอย่างเช่นก็จะเป็นTrichonympha พวกอะไรเอ่ยช่วยย่อยเซลลูโลส อาศัยอยู่ในลำไส้ปลวกแบบพึ่งพานะคะ mutualism พึ่งพาก็คือ mutualism นะพึ่งพาคือยังไงแยกกันไม่ได้ถูกไหมก็คืออยู่ถ้าอยู่ด้วยกันอาศัยได้ประโยชน์ร่วมกันแต่แยกกันไม่ได้นั่นเอง ต่อมาTrichomonas vaginalis ก็จะทำให้เกิดการ อักเสบติดเชื้อภายในช่องคลอดแล้วก็มีอาการคันในช่องคลอดด้วย นะคะนี่คือแบคทีเรีย ถ้าเกิดมีอาการคันในช่องคลอดหรือว่าติดเชื้อก็คือแบบเป็นพวกแบคทีเรียทั้งสิ้นเลย โอเค เด็กๆ ถ้ามันติดขัดบอกได้เลยนะ ต่อมา Rhizopoda มาดู Rhizopoda นะ กลุ่มนี้คือพวกที่เคลื่อนที่โดยใช้เท้าเทียมหรือ pseudopodium pseudo อ่ะเป็นรากศัพท์คำว่าเทียมหรือไม่แท้นะ อย่างเช่น มันจะมีคำว่า pseudonym อ่ะ อันนี้เป็นคำศัพท์ GAT ปี63มั้ง พี่pseudonym มันอันนี้มันแปลว่านามปากกานะนามปากกาก็คือไม่ใช่ชื่อจริงใช่ปะล่ะ นั่นแหละ มันเป็นชื่อเทียมอ่ะpseudo ก็คือไม่แท้ อันนี้ก็คือเท้าเทียม pseudopodium ก็คือเท้าเทียม ตัวอย่างเช่นอะมีบาอะไรพวกนี้ เอนตามีบาทำให้เกิดเป็นโรคบิด มีการปวดท้องแล้วก็เกิดฝีในตับตามมานั่นเองนะคะ โอเค ต่อมา อันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างเฉยๆ gingivalis คอยกินแบคทีเรียแล้วก็เศษอาหารแถวๆเหงือก พวกนี้เป็นแบคทีเรียทั้งสิ้นเลย อีโคไลอะไรเงี้ยอยู่ในลำไส้ใหญ่ คอยกินแบคทีเรียที่ทำให้เกิดแก๊สในลำไส้อะไรเงี้ย คนละตัวกับแบคทีเรียอีโคไลที่อยู่ในลำไส้นะ ที่คอยสร้างวิตามินเคกับ B12 คนละตัวนะเนี่ย คือมันอาจจะเขียนอีโคไลเหมือนกัน แต่ว่าคนละแบบคนละตัว ไม่ใช่ตัวเดียวกัน โอเคต่อมา แบบที่สี่ก็คืออะไรเอ่ย Euglenozoa นะ Euglenozoa คือกลุ่มนี้เคลื่อนที่โดยใช้ flagellum นะ flagellum หรือ microtubule ที่เรียงกันแบบ9บวก12 นั่นเอง มีทั้งชนิดที่เป็นผู้ผลิตผู้บริโภคแล้วก็ปรสิตเลย มีทั้ง 3 แบบผู้ผลิตผู้บริโภคปรสิตมีหมดเลยนะ ตัวอย่างเช่นยูกลีนาก็จะมีคลอโรพลาสต์ซึ่ง สังเคราะห์แสงได้ มีคลอโรพลาสต์ที่มีลักษณะแบบแปลกๆหน่อย แล้วก็มีเยื่อหุ้ม 3 ชั้น ต้องจำนิดนึง อันนี้เยื่อหุ้ม 3 ชั้น ดอกจัน แล้วก็สิ่งมีชีวิตอื่นๆ สมช พี่ขอโทษสมชวมันคือสิ่งมีชีวิตนะ สิ่งมีชีวิต อื่นๆ ก็จะมีแค่2ชั้นเอง แต่ว่านี้มี3ชั้น ใช่ มีจุดตาสีแดงหรือ eye spot เขาเรียกว่า eye spot นะ เป็นออร์แกเนลที่ทำหน้าที่กรองแสงแค่บางทิศทาง ผ่านได้ ผ่านไปยังตัวรับได้ บางทิศทางนะ ไม่ใช่ทุกทิศทาง แค่บางทิศทาง แล้วก็มีตัวรับแสงเรียกว่าอะไรเอ่ย light detector นะ อยู่ตรงที่โคนของ flagellum ใกล้ๆ ใกล้ๆเลยกับจุดสีแดงสามารถรับแสงที่ผ่านการกรองมาแล้วจึงตอบสนองต่อแสงได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปก็จะมีโปรตีนเคลือบเซลล์มีโปรตีนเคลือบเซลล์ให้ความแข็งแรง แล้วก็ความยืดหยุ่นแก่เซลล์ได้ เพราะยูกิน่าเนี่ยมันไม่มีผนังเซลล์ มันเลยต้องมีโปรตีนเคลือบเซลล์ตัวเนี้ย เอาไว้เพื่อแบบ นั่นแหละ เพราะมันไม่มีผนังเซลล์ไง ไม่ได้แบบไม่มี มันเลยต้องยืดหยุ่นได้ โอเค ต่อมา อาหารสะสมของยูกิน่าก็จะเก็บในอะไรเอ่ย paramylon granule นะคะ โอเค ต่อมา Fucus Fucus ก็จะเหมือนกับยูกิน่าเลย แต่เป็นรูปใบโพหรือพัดตามรูปนั่นแหละ นี่เลย ก็จะเหมือนกับยูกิน่านั่นแหละ แต่แค่รูปร่างมันต่างกันกับยูกิน่าแค่นั้นเองนะคะ โอเค ต่อเลยนะ ต่อไป Trypanosoma Trypanosoma คืออะไร มันไม่มีคลอโรพลาสต์นะ ไม่มีคลอโรพลาสต์จำนิดนึง ไม่มีคลอโรพลาสต์เลย แล้วก็เยื่อหุ้มเซลล์เนี่ย ข้างตัวลอยออกมาเป็นแผ่นพลิ้วๆ เรียกว่า undulating membrane อ่ะ เช่น Trypanosoma ที่อยู่ในแบบแมลงเซซีอ่ะ นั่นแหละ เซซีที่ทำให้เกิดพวกโรคเหงาหลับ sleeping sickness เขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือ sleeping sickness ใช่ไหม ก็คือมันแบคทีเรียตัวนี้แหละ ใช่ ต่อมา Alveolata นะ5 Alveolata เป็นอะไรเอ่ย เป็นกลุ่มที่มีช่องเล็กๆ ใต้เยื่อหุ้ม alveoli ช่องเล็กๆ ที่ยังไม่ทราบหน้าที่นะ ยังไม่ทราบหน้าที่แบ่งได้3กลุ่มใหญ่ๆ3กลุ่ม แบบที่1คืออะไร Apicomplexa มาดู Apicomplexa แป๊บหนึ่ง ที่จดก่อน โอเค แบบที่1ก็คือ Apicomplexa เนาะ เป็นกลุ่มที่เป็นปรสิตในสัตว์ ไม่มีออร์แกเนลในการเคลื่อนที่นะ และมีอวัยวะที่ใช้แทน host ก็คือ Apicomplex กลุ่มนี้ก็จะมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า Sporozoa ตัวอย่างเช่นพวกพลาสโมเดียมที่อยู่กับยุงก้นปล่อง ก็ทำให้เกิดโรคมาลาเรียหรือไข้จับสั่น ยุงก้นปล่องทำให้เกิดมาลาเรีย แล้วก็ไข้จับสั่นนะไม่ใช่ยุงลายนะต่อมา มักวางไข่เฉพาะในน้ำที่สะอาด น้ำไม่สะอาดไม่วางไข่นะยุงก้นปล่อง แล้วก็การระบายจึงมักพบในป่า อาการไข้สูงหนาวสั่นอะไรพวกนี้เกิดจากการแตกของเม็ดเลือดแดงในช่วงที่เชื้ออยู่ในเม็ดเลือดแดงแล้วเจาะออกมานั่นเองนะคะ ยุงก้นป่องเขียนแบบนี้นะเด็กๆพี่เคยคิดว่ายุงก้นป่องมันเขียนก้นป่องป่องที่แบบแปลว่าท้องป่องอะแต่ไม่ใช่นี่มันคือก้นปล่อง นั่นแหละโอเคต่อมา มาดู ciliate นะก็คือจะเป็นพวกมีขนซีเลียเป็นออร์แกเนลพวกซีเลียนั่นแหละที่ใช้ในการเคลื่อนที่หรือพัดโบกไปมามีการเรียงตัวของ microtubule แบบ9+2นะ9+2 ตัวอย่างเช่นพวกพารามีเซียมอะไรพวกนี้เซนโตพวกนี้แหละ อ่ะ ต่อมา มันก็จะมีขนอยู่รอบๆอ่ะ ขนบางๆ เพื่อแบบ ช่วยในการเคลื่อนที่แล้วก็แบบพัดโบกไปมาอะไรอย่างนี้ ต่อมา แบบที่สามคืออะไรเอ่ย Dinoflagellate Dinoflagellate คือจัดเป็นแพลงก์ตอนพืช หรือไฟโตแพลงก์ตอนนะ พบในน้ำจืด แล้วก็น้ำเค็ม มักจะอยู่เป็นเซลล์เดี่ยวๆนะ ไม่แบบเป็นแล้วก็แบบการอยู่รวมกันเป็นจะเรียกว่าโคโลนีจะพบน้อยมาก เพราะว่ามันจะชอบอยู่คนเดียว มันจะอยู่เป็นเดี่ยวๆ ต่อมา กลุ่มนี้ก็จะมีแฟลเจลลัมสองเส้นนะ มีสองเส้น วางตัวตั้งฉากกันตามร่องแล้วก็แผ่นเซลลูโลส หรือเขาเรียกว่าเซลลูโลสอะมอร์นั่นเอง ตัวอย่างเช่น โปรติสที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬ ความจริงไม่ค่อยอยากเรียกปลาวาฬอ่ะวาฬไม่ใช่ปลานั่นแต่ขี้ปลาวาฬเรียกว่า red tide ใช่ไหม พอมีเยอะๆก็น้ำทะเลก็จะแดง แล้วก็จะมีพิษ ต่อสัตว์น้ำนั่นเอง เรียกว่า red tide ปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬ โอเค ต่อมา ซูแซนทาลนะ ต่อมาก็คือ อาศัยรวมกันกับปะการัง จะนำคาร์บอนไดออกไซด์จากปะการัง มาสังเคราะห์ด้วยแสง ก็คือมันจะนำ CO2 ของแบบจากปะการังมาสังเคราะห์ด้วยแสง ก็ถ้าน้ำอุ่นเกินไปตัวนี้ก็จะออกจากปะการัง สีของปะการังก็เลยจะซีดแล้วก็ตาย เรียกว่าปะการังฟอกขาวที่เราเห็นกันอะถ้าน้ำมันอุ่นเกินอะ ตัวนี้มันจะออกจากปะการังเลย แล้วสีของปะการังก็เลยจะซีด แล้วมันก็จะตาย เรียกว่าปะการังฟอกขาว โอเค ต่อมาโปรโตซัวแบ่งตามเกณฑ์เก่า ก็คือแบ่งตามเกณฑ์เก่านะนี่ตามเกณฑ์เก่า เมื่อกี้ตามเกณฑ์ใหม่ใช่ไหมก็จะเป็นตามอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ แบ่งตามอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ แบบที่หนึ่ง เคลื่อนที่โดยใช้อะไรที่เราได้ยินแฟลเจลลัมนั่นเองแฟลเจลลัมพวกแบบอะไรเอ่ย ยูกลีโนซัวแบบ เคลื่อนที่โดยใช้ซิเลียใช่ไหมอันนี้หมายถึงว่า เคลื่อนที่โดยใช้แฟลเจลลัมก็คือยูกลีโนซัวนะ แล้วต่อมาเคลื่อนที่โดยใช้ซิเลียก็จะเป็นพวก ciliate ใช่ไหม ส่วนแบบที่สาม อันนี้แบบที่หนึ่งก่อน แบบที่สอง แบบที่สามต่อไปแบบที่สามก็จะเคลื่อนที่โดยใช้ซูโดโพเดียมหรือเท้าเทียมนั่นเอง เท้าเทียม เช่นพวกไรโซโพดาหรือสี่ไม่มีอวัยวะที่ใช้เคลื่อนที่ เช่นพวกสปอโรซวนนะ โอเค มีสี่แบบ โอเค ต่อมา สองก็คือสาหร่าย ยูคาริโอตที่คล้ายพืช คล้ายเฉยๆนะเด็กๆ แต่มันไม่ใช่พืชนะ ยูคาริโอตที่คล้ายพืช เป็นผู้ผลิตหลักของโลกเลยแหละสาหร่ายอันเนี้ย เป็นผู้ผลิตหลักของโลกเลยแบบ กำลังการผลิตสูงมาก มีรงควัตถุที่ใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงแบบหลายชนิดมาก อัดกันอยู่ในคลอโรพลาสต์นั่นแหละ อ่ะ ต่างจากสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะ ที่เป็นแบบโปรคาริโอต สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินเป็นโปรคาริโอตแต่สาหร่ายจะเป็นยูคาริโอต ต่างกันตรงที่ไม่มีคลอโรพลาสต์ แต่มีคลอโรฟิลล์ โอเค